เฮ็ดหยังเด้สะออน
มาเสริมสวยอีกแล้วจ้า
เพิ่นมาล้างผมเพิ่นเด้ บัดนี้ แม่น้อยเฮ็ดหยังน้อ
จ้าพี่น้อง หากอันนั้นพื้นไข่ก็เลย
หาแล้วลาซาหัว
มาซาหัวพอมันผ่อนคลาย
คือไวแท้
แล้วเด้คอยเองคอยอยากไว
บ่
พวกเจ้านำในหลายหัวเขาเลยเกรงใจเลย ให้เลยไว
ข้อยสิไปหาอื่นค่ะมันยังหลายหัว
ให้
ข่อยเรียกว่าเศรษฐีผม
ป้าใส่สีผมเอง
เสียสีผมนะจ้า
สวัสดีพี่น้องวันพุธทุกคนนะจ้า สาวน้อยถ่ายอันสาวน้อมถ่ายเอาอ้นมากินบ่แม่นบอก พี่น้องสาวน้อยเพิ่นกำลังอันทับอันเห็ดผมสิเสริมสวยอยู่ สาวน้อยเพิ่นก็ไปแล้วพี่น้อง เพิ่นเลาะไปอันนั้น ไปเลาะอันเบิ่งฮ้านเพิ่นเฮ็ดผม ฮ้านข้างๆพี่น้อง สาวนอมได้เห็ดแล้วนะพี่น้อง สาวนอม จะเฮ็ดหยัง สาหัวบ่
หัวรีดผมพี่น้อง
สาหัวรีดผม มื้อนี้พากันมาเฮ็ดงาม แปลงร่าง สาวนอมมาแปลงร่าง
คันหัวจะซาหัว
ก็เดี๋ยวเขาจะเอาหมูขึ้นเคียงดอกเลี้ยว เลี้ยวมาแต่นอกคิดว่าเขาจะเอาหมูขึ้นเคียง
สาวอ้นเจ้าหาสาวอ้นใหญ่แน่อันคนสั่งเกิดอ่ะคุณนะ
ว่า
เกิดสปอร์
ไปสั่ง
ข่อยอะไปเจ้ายิบให้อยู่เลย ไปซื้อมาให้พ่อไอบี
เท่าไหร่ฮะ
มันมี120,000กับ80,000ไปเบิ่งไหม
นี่ก็คือตลาดเซโนพี่น้อง แขวงสะหวันนะเขต อันนี้คือฮ้านที่ สนอมมาเสริมสวย คนละฮ้านนะพี่น้อง อันนี้ฮ้านสนอมมาเสริมสวยนี่นะฮ้านเพิ่นอยู่ตลาดเซโนเด้อจ้า อันนี้ก็คือฮ้านสาวน้อยมาเสริมสวยพี่น้อง ฮ้านสาวน้อยมาเสริมสวยอยู่ตลาดเซโนคือกันพี่น้องฮ้านใกล้กันคนละฮ้านพี่น้อง ไปหาอ้นอีกห้านหนึ่งอีกพี่น้อง แพงแนง
สั่งฮุกก็ได้นะเพื่อตรงเข้า
สบายดี พี่น้อง
มันยิบ
อีกห้านหนึ่งนะพี่น้องคนละห้านสะนอมห้านหนึ่งสะน้อยห้านหนึ่ง เจ้าอีกห้านหนึ่ง
โอนน้อยไปหาได้
โอนน้อยเป็นมือกล้องให้โอนน้อย
เออหน้าแบบนี้มีแต่
ก่อนพี่น้องเอ้ย
แต่สีนี้
มาได้ แห้งเสียแห้ง
ติดตามเลยบน
ผมมันแห้งอันยืดมากนะ
แม่นผมบ่มีน้ำหนัก
บทนี้ทนเด้อคนรับประกัน
มีน้ำหนักเลย
คันยิบนี่ทนบทนี้นะ กล้ารับประกันโลด
คนไข้เกิดนำ
ผมเคยใส่อยู่
เพิ่นขายเกิบเนาะเบิ่ง
คันเขาบุยิบตัวนั้นจะแตกขาง
เกิบก็มีแต่คู่งามไหมพี่น้อง
ยิบอ้อมมันเลย
อย่างมากเนาะ
ตัวนี้เดี๋ยวไปยิบไปเพิ่นก่อน เราเสียไปยิบพร้อมกันเลยสิยิบให้เจ้าก่อนก็ได้ ไม่ใส่เลยเขายิบให้ฟรีก่อนมันบ่ไป เขายิบให้เลยเพราะเรื่องทนนี่เขาบ่ตัวตัวนี้นะ เส้น
สนอมเพิ่นก็ได้เอาคู่หนึ่งเนาะสาวอ้น
บ่ได้เลย ตัวนี้ก็80เลย
ก็ซื้อเกิบเอาคู่หนึ่ง
80เอา170,000ไปได้อยู่ เอาอันนี้ก็80อันนี้ก็110,000รุ่นยางก็10,000เลยเนี่ย ยิบให้ฟรี เอา170,000นำสองคูณ อันนี้กับอันน่ะ80เอาน้ำ70อันนี้110,000เอาน้ำ 100,000 ตัวนี้นะ
งามไหมพี่น้อง
อันนี้120,000รุ่นที่110,000สูงสูง
เอาอะไรสูง มันเป็นสนเนาะ
เจ้ามันเป็นสุด
เป็นเกิบสกอร์ของไทยของแท้
เป็นพนักงานคือว่ามักต้องให้สนกับมันเลย
เจ้ากระลุดข่อยแน่
พรุดเลยคูละ10,000เลย
เดี๋ยวกลับไปเบิ่งเจ้าของซ่องกันเด้อ
แถมยิบฟรีอีก
เจ้าของซ่องแล้วแหละโอ้ยหน้าขาวเป็นเว่นแท้
ยังบ่แล้วยังบ่แล้วจ้าพี่น้อง ผ่อนคลายเด้อพี่น้องเด้อ
มือกล้องพี่น้อง
หน้าซีดซีดแม่น้อยนะ เอาอ้นเป็นมือกล้องให้มื้อนี้นะ เจ้าของห้างก็สวยๆถ่ายไปก่อน
เจ้าของห้างก็เห็นอยู่แล้วงามอยู่แล้ว
งามเด้อเพิ่นเนาะ
ถ้าห้างเสริมสวยหน้าแบบนี้แหละเข้ามาอุดหนุนเด้อพี่น้องเด้อที่พี่น้องเห็นในคลิปนี้
นี่ไปอยู่ใกล้เลย
เจ้าสิรีดบ่ซะน้อย
เออรีดเอาเดียวเราเฮ็ด เฮ็ดดีบ่ เอาอ้นเป็นเฮ็ด ที่ผม
เอิ้นกะ ยังอันน่ะสปาผมอยู่
โอ้
อบผมนะ
อบไอ้น้ำบ่
อบไอ้น้ำพอน้อมกับพระหัวห่านนะคนละห่านเลยที่เจ้าค่ะ
มื้อนี้ครับเสริมสวยขนาดเนาะผู้ใดกันเนาะ
อืม
มือเป็นมือมาเห็นงาน
เฮ็ดงามแหน่จักมือเห็นว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยหัวจองต้องสู้สู้
อืม ว่าจะไปเบิ่งเกิบได้ไปซื้อเกิบเกิบมันจะคุ้มงามห่านนะ
ไปเบิ่งไหม
เกิบสกอร์
อบไอ้น้ำติน่ะ
แม่นแล้วจ้า
เตอ
อบไอ้น้ำ
มื้อนี้หันพากันเสริมสวยเนาะมื้อนี้เนาะ ใครก็มาเสริมสวยทั้งสี่สาวด้วยจ้ะพี่น้อง
สาวๆมาเสริมสวย สบายดีจ้า
<laughs> เฮ็ดคนละฮ้าน อ้นน้อย
สบายดี
รอบที่สอง
รอบที่สอง
<laughs> สิเฮ็ดหยังอันแค่หั้น
ว่าสิอันให้เพิ่นเฮ็ดสีผมให้
แพ้นะฮะ
อันนั้น
เป็นไดแน่แพ้นะฮะ ป๊า ไข่หมดเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่งกว่า
ไข่หมดเลย เป็นอันนั้นเลยพี่น้อง เป็นตึกๆๆๆเลยนี่
ต่อตอดนะเนาะ
ไข่ลงหมด ลงหมด
คันหมดเลยเห็นบ่
ลงฮอดนมหมดเลย ไข่หมดเลยแถวนี้พี่น้อง
เบิ่งกว่าพี่น้องเอ้ย สาวอ้นลาวคันหมดเลย ลาวแพ้
ใส่ยาพี่น้อง แพ้ไปเลย เมื่อคืนเต็กลุกนั่ง ข่อยหามใจขึ้นก็นอนบ่ได้ เมื่อคืนนี่สาวน้อย
มันคันมันแน่น
จนตี 3
ป๊า เมื่อคืนนี่ได๋ เพิ่นนอนตี 3 ได้เมื่อคืนพู้นพี่น้องเอ้ย
มันนอนบ่ได้
ไปสระหัวขึ้นมานี่ฮะ เพิ่นสิขึ้นไปสระหัวแล้วก็สิเฮ็ดสีผม พากันมาคลายเครียดพี่น้องเอ้ย แม่น้อยก็อันน่ะข้ามมาเว้าเวียกนำเพิ่นพี่น้อง เพิ่นอันฮ้องแม่น้อยไปถามเพิ่นนะ เพิ่นบ่จื่อว่าแม่นแม่น้อยบ่ เว้ากะเกอะกะกา เพิ่นว่าเฮือนอยู่หน้าโฮงหมอเมืองหั้นนะ แม่น้อยว่าแม่นความจริง เพิ่นขายเครื่องอะไหล่ยางหลอกยางรถนะพี่น้อง ได้สาวน้อมพาแซ่บ <laughs> รอบที่ 2 กันเนาะ
แม่น
สวยสวยสวย มื้อนี้มีแต่ผู้สวยๆเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เด้อ สาวน้อมก็
เด้อพี่น้อง
คลายเครียดจักบาดหนึ่งเนาะเฮาเนาะ
แม่น
รีดบ่นี่ รีดนำเนาะ <coughs> ผมสาวน้อมยาวเลยพี่น้อง เบิ่ง สาวอ้นน้อยเฮ็ดสีผมได้ อันส่วนอ้นใหญ่ฮะ
งามงาม
ก็สิแม่น อ้นใหญ่อัน อบไอน้ำ อ้นใหญ่
สาวน้อมมาสระรีดเนาะ
สาวน้อมเลยสระรีด แม่น้อยก็สระรีด 20,000 กีบนะพี่น้อง สระรีดนะ ถ้าว่าเป็นเงินไทยเท่าไหร่ก็น้อม
80 บาท
80 บาทเนาะ เป็นเงินไทยก็ 80 บาท ทั้งสระทั้งรีดขึ้นนี่แหละจ้ะพี่น้อง มาทางนี้อีกได้พี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันแล้ว ป้า ฮ้านขายเกิบแล้วมันสิ
บ่ เพิ่นพาเฮ็ดอันนั้น
เฮ็ดสีบ่
ก่อน
เออ
นี่มักอันอบไอน้ำซื่อ
ๆ อบไอน้ำซื่อๆเนาะ
นี่ค่ะ
เอามาใหม่บ่ เกิบนี่บ่ มีแต่คู่งามๆบ่ เพิ่นขายเกิบพร้อมเสริมสวยพร้อม ซื้อแล้วเกิบนะอ้น
บ่ได้ ใส่อันนี้แหละ นี่พอแล้ว
ขอโทษนะ ยังมึงเกิบนะพี่น้อง ขอโทษ
รู้แล้วพี่น้องเอ้ย เอาส่ำนี้ล่ะ
เฮาเอาส่ำนี้แหละเฮาเนาะ นี่สัก สาวอ้นก็สระผมออกมาเรียบร้อยแล้ว อันเพิ่นสิปรุงสี เพิ่นสิเฮ็ดสีผมเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วเพิ่นสิเฮ็ดสีใด อ้นเฮ็ดสีใดเกาะ อ๋อ อันนี้บ่ โอ้ เบิ่ง
สองสีนี่แหละ มันสิออกมาสองสีนี่แล้ว
สีบลอนด์ทองเข้มเนาะ
เออ มาจึงลมกัน มาจึงลมกัน
เพิ่นสิเฮ็ดสีบลอนด์ทองเข้มเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ
แล้วบ่อยากให้สูมา
ยาใส่
กินยาก่อนบ่พี่น้อง บ่ได้ คันแฮง ยาอันหมอเพิ่นจัดให้มื้อวาน ไปซื้ออยู่อัน
ยาหยังอะนะ
ยาอันนี้แหละ ของต่อๆ นี่แหละ เช้าเม็ด และอัน
แลงเม็ด
เที่ยงเม็ด แลงเม็ด
เช้าเม็ด เที่ยงเม็ด แลงเม็ด <coughs> เพิ่นสิกินยาใส่ก่อนแล้วจั่งสิลงสีผมพี่น้อง
คันแฮง คลิปนี้กะสิได้ลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องนัทพ่อวันแม่น้อยเด้อจ้า สบายดี บ๊ายบาย
ลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ตัดโตบ่เป็นนะ